สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ฮะเราก็จะมารีวิว เรียกว่าซื้อมาใช้เองดีกว่านะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วก็ลองใช้นะครับจอย พี เอส ห้า นะฮะจากทาง Sony นะครับ ที่มีชื่อว่า Dualsense ตัวนี้นะครับผม อ่าซึ่งจอยตัวนี้ก็จะเป็นจอย พี เอส ห้า ที่สามารถใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ คืออันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมนี่เป็นสาย พี ซี อย่างแท้จริงเลยนะครับ ก็คือไม่เคยใช้แบบพวกคอนโซลเลยนะครับ เคยเล่นสมัยแบบ พี เอส สอง อะไรเงี้ย เออ แต่ว่าไม่ได้แบบมีความรู้มากนักเกี่ยวกับเรื่องของจอยว่าเออจอยมันแบบโหต้องรุ่นนี้นะพี่ต้องปรับแต่งนู่นนี่นั่นอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะใครที่เป็นกูรูด้านจอยก็มีอะไรแบบของแต่งเพิ่มเติม accessory นะฮะ คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเอ้ยพี่มันมีศาสตร์นี้นะ มันมีฟังก์ชันอย่างนี้นะ มันมีอุปกรณ์เสริมอะไรอย่างเงี้ยที่เขาใช้กันนะครับ ก็คอมเมนต์นะฮะบอกกันได้นะครับอ่ะแต่วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ อันนี้คือเป็นของคุณโฟนะครับผมก็คือเพื่อนผมเองเนาะซื้อมาใช้งานนะครับ คือคุณโฟเนี่ยเขาเล่นพวกเกมบาส เอ็น บี เอ เกม ฟีฟ่า อะไรเงี้ยนะครับ แล้วทีเนี้ยเขาเคยซื้อนะครับจอย Xbox มานะครับ แล้วก็เหมือนไม่ถูกใจนะครับ แบบปุ่มกดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยถนัดมือนะครับ ก็ได้มาซื้อตัวนี้นะครับที่เป็นจอย พี เอส ห้า นะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะขายอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าขายอีกเนี่ยก็ไม่มีจอยไหนที่แบบมันจะเข้ามือแล้วนะ เพราะว่า พี เอส ห้า มันก็ค่อนข้างที่จะ global ใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสีใหม่เลยนะ อันนี้คือซื้อจากร้าน Dot Life นะครับที่ Terminal ทเวนตี้วัน โคราชที่เดียวกับที่ซื้อคีย์บอร์ดเลยนะครับ อ่ะ อันเนี้ยพี่พนักงานเขาก็บอกว่ามันเป็นสีใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน สีนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีชื่อเรียกว่าอะไรนะ อ่า เป็นชื่อ Indigo นะครับ ชื่อ Indigo นะ อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นเทคให้แล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวมันเขียนว่า name Sony พี เอส ห้า Controller Dualsense Wireless แล้วก็ขีด Indigo น่าจะเป็นชื่อสีของมันนะ เนี่ยเอาไปนว่ามันคือสีน้ำเงินนั่นแหละนะครับผม อ่า หน้ากล่องเป็นประมาณนี้นะครับ ราคาค่าตัวน้องนะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้คือเป็นราคาที่เป็นราคาเต็ม ก็พี่พนักงานบอกว่ามันเพิ่งมาใหม่ มันยังยังไม่ได้ลดนะครับ อ่ะก็เลยซื้อราคาเต็มเลยนะครับ เป็นประมาณนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันดีกว่านะครับ คือตอนแรกอะผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าไอ้จอย พี เอส ห้า นี่มันเอามาใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ ผมคิดว่ามันแบบเออจอยคอนโซลก็เอาไปใช้กับคอนโซลอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณโฟเขาบอกว่าเฮ้ยมันใช้ได้ อ่ะมันใช้ได้ก็เดี๋ยวรู้กัน ใช้ได้ไม่ได้เนี่ยรู้ตรงนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับต้องใช้กับโหมดบลูทูธเท่านั้นด้วยนะครับ ก็คือว่าใครที่ซื้อไปใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องดูด้วยว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีบลูทูธหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีบลูทูธเนี่ยเราก็จะต้องซื้อตัวรับสัญญาณบลูทูธมานะครับ หรือจะต่อเป็นแบบสายก็ได้นะครับ ก็คือเป็นสาย ยู เอส บี ซี นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันของตัวจอยนะครับ ก็จะมี Haptic Feedback ก็คือระบบสั่นนะครับ มี Adaptive Trigger นะครับ มี Built-in Microphone ก็คือตรงจอยมีไมโครโฟนด้วยนะฮะ แล้วก็ Signature Comfort นะครับ ก็คือแบบจับสบายถนัดมือนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นฟังก์ชันของจอยเขานะครับ ซึ่งผมเคยจับจอยล่าสุดเนี่ยก็คือ น่าจะจอย พี เอส สอง นะ ถ้าเป็นของ Sony ถ้าเป็นอันแบบของทาง Microsoft ก็เป็น Xbox เนาะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบจอย Xbox เพราะว่ามือผมเป็นคนมืออ้วนนะครับ Xbox มันเต็มไม้เต็มมือกว่า แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาจับจอย พี เอส ห้า ดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โห แกะออกมานะครับ ก็จะเจอกับกล่องอันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่องวางไว้ก่อนนะ อ่ะ ก็จะเจอกับคู่มือนะครับ คู่มือนะฮะ PlayStation เป็นภาษาไทยนะครับ นี่ดีมาก very good นะครับ อ่ะ แล้วก็เป็นกล่องกระดาษแบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เราจะใช้เป็นแบบสายนะครับ ก็จะซื้อสายเคเบิลมา ซึ่งผมซื้อเป็นของ Energy นะครับ อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อแพงขนาดนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือเราจะเอามาใช้พ่วงกับอย่างอื่นด้วยนะครับ นอกจากชาร์จจอยแล้วยังเอาไปชาร์จมือถือชาร์จอะไรเงี้ยได้นะครับ ก็เลยซื้อดีหน่อยนะครับ แต่ว่าเอาจริงใช้ ยู เอส บี ซี แบบราคาหลักร้อยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อแพงเท่านี้นะ โอเค เราเปิดออกมานะครับ อ่า เราก็จะเจอน้องนะครับนอนอยู่ เพราะว่าที่เราต้องซื้อสายแยกเนี่ย มันไม่แถมมาในกล่องนะครับสำหรับ พี เอส ห้า นะ อันนี้คือผมพูดตรงๆนะ ผมไม่รู้แหละใครจะเป็นติ่ง พี เอส ห้า หรือติ่ง Sony นะ ควรจะแถมสายมาให้ เออ ถึงแม้จะเป็น wireless อ่ะ ก็ควรจะแถมสายมาให้เอาไว้ชาร์จหรืออะไรก็ตามนะครับ มันสายอันนึงมันจะสักกี่บาทกันเชียว ควรจะแถมมา มันไม่ควรแค่มีแค่จอยอะนะนะครับ อ่า นี้เป็นแบบบุคคลภายนอกนะ ที่แบบว่าเออแบบผมมองว่ามันควรจะแถมมา เออ แต่ถ้าแบบว่าเป็นติ่งคอนโซลเป็นอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าเขาคงจะแบบ เออ มันไม่ โอ้ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่ ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่คน ไม่ใช่คนในวงการ เออ ไม่ ไม่ใช่คนในวงการนะ แต่กูซื้อมาใช้อ่ะ มันก็ควรจะมีแถมมาไหมอ่ะ อ่ะ แล้วเราก็เอาจอยมา หู เชี่ย สีสวยนะเนี่ย อ่ะ แถม ใช้ได้เลยอ่ะ สี โอ้ย สีมันวาวแบบ สีมันเหมือนเนี่ย สีมันเหมือนแมง แมงอะไร แมงช้างอ่ะ เออ สีเหมือนแมงช้างอ่ะ
สวยสวยโอ้ไม่เห็นอยู่ในกล่องด้วย
เป็นกาบเพชรเลยอ่ะ แต่ใน เอ้ย แต่ไม่ตรงปกนะ
ไม่ตรงนะ
ไม่ตรงนะ ในกล่องนี่ออกน้ำเงินนะ ในกล่องออกน้ำเงินนะ อ่ะ ให้ดู อันนี้ไม่ตรงปกนะครับ Sony
แต่สวยกว่าสวยกว่า
เออ แต่สวยกว่าแหละ แต่ไม่ตรงปกนะ อ่าเนี่ยดู เนี่ยใน ในกล่อง ตรงกล่องเป็นน้ำเงินเลย มันไม่ใช่ม่วงเลย มันเป็นน้ำเงินเลยเนี่ย อ่ะ ให้ดูหลังกล่องด้วย หลังกล่องเห็นชัด เนี่ย มันเป็นสีน้ำเงินเว้ย แต่ตัวจริงเป็นสีออกม่วงๆนะครับ ไม่ใช่ออกม่วงอ่ะ ม่วงเลย ม่วงแกมน้ำเงินนะฮะ แล้วก็ glossy นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูผิวสัมผัสใกล้ๆนะครับ นี่ อ่า สะท้อนแสงด้วยนะ นะครับ โห ด้านหลังนี่คือยิ่งสวยเลยครับ แล้วน้ำหนักคือเบาฮะ น้ำหนักเนี่ยเบา แต่ว่าไม่ ไม่กองแก๊งมากนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แน่นแบบขนาดนั้นอะไม่ได้รู้สึกว่าจับแล้วรู้สึกพรีเมียมอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ารู้สึกจับสบายนะครับ แต่ข้อพิจารณาอย่างแรก อันนี้สำหรับตัวผมนะครับ ที่จะบอกไว้เนาะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะลื่น พูดตรงๆ มัน มันลื่นมาก ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเผลอแล้วแบบสะบัดนิดหน่อยเนี่ย คือหลุดออกมือได้เลยนะครับ ลื่นมาก ใครที่เป็นคนเหงื่อออกมือเยอะเนี่ย อาจจะต้องหาพวกแบบซิลิโคนหรืออะไรเงี้ยที่มันเป็นอ c เซสซอรี่เสริมอะนะครับ มา มาติดกับจอย เพราะว่าถ้าคุณเล่นจอยเพียวเนี่ย นอกจากที่มันลื่นแล้วเนี่ย เหงื่อคุณเนี่ยมันจะทำให้สีเนี่ยมัน มันด่างนะครับ เออ นะครับ สีมันจะเสียนะ นะครับผม ก็ใครที่เป็นคนเหงื่อออกมือเยอะเนี่ยนะฮะ ต้องแบบหาพวกอ c เซสซอรี่มาเลยอะโอ้โห เอางี้นะ หน้าตาเนี่ยผมให้ สิบเต็มสิบ นะ หน้าตาผมให้ สิบเต็มสิบ คือสวยมาก ถ้าเทียบกับ Xbox เนี่ยคืออันเนี้ยสวยเลย อ่า แล้วก็พวกวัสดุวัสดุอะไรเงี้ย ก็ สำหรับผมรู้สึกว่าเฉยๆ ปกติไม่ได้รู้สึกพรีเมียมขนาดนั้น เพราะด้วยความมันเป็น พี เอส ห้า เราได้ยินคำว่า พี เอส ห้า มานานมาก แล้วก็คนที่จะซื้อ พี เอส ห้า เนี่ยคือมันต้องมีเงินระดับหนึ่งนะ เออ มันต้องมีเงินระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าเครื่อง โอ้ เพราะว่าตอนเครื่องออกใหม่ๆ คุณจำได้ไหมสมัยที่มันมาใหม่ๆนี่เขาเก็งราคาขายกันแบบ สามสี่ หมื่นเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันราคาโอเคละหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ย เราก็เลยคาดหวังว่าจอยมันต้องแบบโอ้ว้าว very good ต้องแบบระดับเทพอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาจับแล้วเอาตรงนะ feeling แม่งเหมือนจอย พี เอส สอง อะ เอออันนี้อันนี้ความรู้สึกการจับของผมคนเดียวนะ โดยตรงนะ แต่ผมคิดว่าถ้าเราไปต่อสายอะไรเงี้ย มันแสงวิบวับเนี่ยมันจะจะสวยกว่านี้นะครับ แล้วก็วัสดุอะอะดูอย่างพอร์ตชาร์จ พอร์ตชาร์จเนี่ยแม่งมีรอยลอกด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่างานประกอบมันน่าจะดีได้กว่านี้ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบปุ่มกดนะครับ อ่า พี เอส ห้า ปุ่มกดมันก็จะดู friendly มากกว่านะครับ เนี่ยครับ ปุ่มกดเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะดู friendly มากกว่านะครับ ที่จะแบบเป็นพวก Xbox Xbox เนาะ เพราะ Xbox มันจะเป็นปุ่มใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าของ พี เอส ห้า เนี่ยมันจะเป็นปุ่มแบบแยกกันเลยซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ เอ่อ พี เอส ห้า ก็จะปุ่มกดดู friendly มากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็จอยสติ๊กตรงเนี้ยนะครับ เล็กกว่า Xbox เยอะเลย คือที่พูดถึง Xbox เนี่ย เพราะว่าผมมีประสบการณ์การใช้ที่ สอง อันเนี้ยแค่ สอง อันนี้เท่านั้นนะครับ คือคนก็จะบอกว่าเออมันแยกกันนะพี่ Xbox เป็นอย่างหนึ่ง พี เอส ห้า เป็นอย่างหนึ่งนะ ผมเข้าใจแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาเปรียบเทียบกับตัว พี เอส ห้า แล้วนะครับ คือจอยอย่างเงี้ย พี เอส สี่ ผมก็ไม่ได้เล่นนึกออกไหม ผมก็เลยขออนุญาตเออมาจะเทียบกับ Xbox ละกันนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นจอย controller เหมือนกันเนาะนะครับ มันก็สามารถใช้งานทั้งตัว Ecosystem ของมันเอง หรือจะเอามาใช้กับคอมพิวเตอร์มันก็ได้เหมือนกัน ก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันนะพูดถึงว่าเออเราชอบรูปลักษณ์ดีไซน์แบบไหน เพราะว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเนาะจอย Xbox กับจอย พี เอส ห้า ผมว่าเทคโนโลยีมันค่อนข้างที่จะใกล้กันนะ แต่ว่าเรื่องของ feeling การใช้งานเนี่ยมันมีความต่างอยู่แล้ว เพราะว่าสรีระในการจับของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็การออกแบบดีไซน์ของตัวจอยเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะว่า Xbox เนี่ยผมชอบมากกว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามือผมเป็นคนมืออ้วนนะครับ Xbox มันจะป้อมป้อมใหญ่ๆ แน่นๆ เต็มไม้เต็มมืออ่านะครับ แต่ พี เอส ห้า เนี่ยมันจะแบบเพียวนะครับผอมเพรียวนะ คือถ้าเทียบกับแบบบุคคลเนี่ย Xbox นี่คือแบบว่าพ่อหนุ่มกล้ามโตเออกล้ามบึกอะไรเงี้ยแน่นๆ ส่วน พี เอส ห้า นี่จะเหมือนผู้หญิงแบบเออแบบทรง V shape อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบของผมนะ อ่า นะครับ ทีนี้ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี ข้างบนเราก็เอา ยู เอส บี ซี เนี่ยนะครับต่อนะแล้วก็เอาไปต่อคอมพิวเตอร์นะครับคำถามคือเปิดเครื่องยังไง อ่า เราจะได้ใช้ Manual Guide เป็นครั้งแรกในการที่เรารีวิวสินค้านะครับ ปกติผมรีวิวสินค้าเนี่ยผมไม่เคยเปิด Manual Guide เลยนะ แต่อันนี้ต้องเปิด Manual Guide นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านก่อนนะ อ๋อ ถ้าเป็นจอยแยกจะไม่มีสายมาให้ แต่ว่าถ้าซื้อกับ พี เอส ห้า จะมีสายมาให้นะครับ กดปุ่ม พี เอส Controller จะเริ่มทำงาน แถบไฟจะกระพริบและแถบแสดงสถานะผู้ใช้งานจะสว่าง อ๋อ นี่ฮะ กระพริบน้ำเงินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ นี่กระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะนี่ก็คือมันกำลังหาคอนโซลอยู่แต่ว่าเราไม่มีคอนโซลนะฮะก็เลยโอเคเดี๋ยวเราต่อกับคอมเนาะโอเคประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องของการใช้งานว่าถ้าเราเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงจะตอบโจทย์ไหมแล้วก็การจับนะครับ feeling การใช้เพราะมันจะมีระบบ haptic ด้วยนะครับว่าเออมันโอเค smooth ดีแค่ไหนนะครับซึ่งคนที่ test เนี่ยก็คือคนที่เดินไปด้านหลังผมเมื่อกี้นะฮะก็คือเป็นคุณโฟเพราะว่าคุณโฟเขาคลุกคลีกับจอยปกติอยู่แล้วแล้วก็เล่นฟีฟ่าอยู่แล้วนะครับผมก็จะยืนข้างๆเขานะคอยให้กำลังใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องของ feeling การใช้งานเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มาสรุปอีกทีว่าจอยตัวนี้น่าซื้อหรือเปล่านะครับโอเคไปอ่านี่เราก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับก็คือผมเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็คือ Connect เลยนะครับอ่าแล้วก็ตัวจอยเนี่ยก็จะมีไฟเล็กๆน้อยๆนะครับไฟไม่ได้เยอะมากอ่าเดี๋ยวทีนี้มาถามความรู้สึกของคนเล่นกันดีกว่าว่าเป็นยังไงอันดับแรกก่อนเลยระบบ haptic นะหรือระบบสั่นของจอยเป็นไงบ้าง
ดีนะดีดีมันเหมือนของจริงเลยเวลาเตะบอลเงี้ยมันก็จะสั่นนะเมื่อกี้เห็นอยู่
แล้วแบบว่าระบบสั่นเนี่ยคือมันสั่นแบบพอดีสั่นแรงสั่นเบาไปหรือยังไง
พอดีพอดีกูเจอ Xbox แม่งแรงชิบหาย
อ่าระบบสั่นถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
สิบ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรออวยเกินไปเปล่า
ใช่
<laughs> อ่ะนี่คือเรื่องของระบบสั่นนะครับแล้วเรื่องปุ่มนะฮะอันนี้ต้องเรียกว่าเรื่องของปุ่มเนี่ยมันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะอ่าเอาอันนี้แบบจากคนที่เล่นทั้ง Xbox แล้วก็เนี่ยได้ลองเล่น พี เอส ห้า เนี่ยชอบปุ่มของอะไรมากกว่ากัน
พี เอส ห้า
เพราะ
ผมชอบ PlayStation
เรื่องของแบบว่าปุ่มอะไรเงี้ยมันมีขนาดที่
ไม่รู้ มันดีกว่ามันเล็กกว่านะผมว่า
อืม
ไม่รู้ว่ะมันมันเท่ากันหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่ามันเล็กกว่าผมชอบ
มันก็เลยจับถนัดดี
อืม
อ่า
Xbox แม่งใหญ่ไป
แล้วเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์
ดีชอบมากกว่า Xbox ถึงขาย Xbox ทิ้งเลย
<laughs> เออเพื่อนบอกซื้อแล้วก็ขายนะก็คือของ Xbox มันจะมีแบบสีอยู่ไม่กี่สีเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ส่วนมากก็จะแบบอ้าวพูดตรงสีมันดูเป็นผู้ชายไปหน่อยอะมันดูไม่เล่นไม่เล่นโทนไม่เล่นอะไร
อืม ใช่
แต่ของ พี เอส ห้า มันแบบว่าเนี่ยเรายังตกใจเราเห็นครั้งแรกอะโหแบบสวยมากอะ
อืม
แล้วมันเหมาะได้ทั้งแบบมันยูนิเซ็กอะก็คือใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงอะเออแต่ Xbox มันจะดูแนวแบบแมนๆไปหน่อยเนาะ
ใช่ใช่
เออแล้วก็ทีเนี้ยเรื่องของไมโครโฟนอะไรเงี้ยขออนุญาตไม่รีวิวนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เนาะเออเห็นว่าแต่ว่ามันมีไมโครโฟนไว้ให้ในตัวนะครับแล้วก็เรื่องของลำโพงนะครับตรงจอยก็มีลำโพงมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าในการใช้งานทั่วไปเนาะเรื่องระบบสั่นเนี่ยโฟบอกว่าดีมากสิบเต็มสิบนะครับแล้วก็เออ
ไม่แน่ใจว่า Xbox อะมันมีไหมแต่มันต้องมีนะเหมือนเคยเจออยู่แต่แม่งมันแรงไปว่ะ
อ่าระบบสั่นมันแรงไป
เออไม่รู้ว่าไปเล่นเกมไหนไม่รู้มันมีหรือเปล่าหรือว่ากูไปเล่นของอะไรมาวะ
อืม
แต่ว่าถ้าใช่ถ้าใช่นะถ้าจำไม่ผิดอะ Xbox มันน่าจะมีแต่มันแรงกว่า
อืม
ไม่ค่อยชอบ
อ่าของ พี เอส ไฟว์ มันก็จะดูแบบดูผู้ดีกว่า สั่นแบบไม่แรงมาก นุ่มๆ ผู้ดีผู้ดี จะเป็นประมาณนี้ มีอะไรเสริมกับจอย พี เอส ห้า อีกไหม
ราคาดีนะ สีใหม่นะราคาแม่งเพิ่มมาแค่ร้อยเดียวเอง
อ่า ก็คือราคากับเทียบกับ Xbox เนาะ มันก็ใกล้ๆกันแล้วกัน ใช้คำว่าใกล้ๆกัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสีใหม่ ซึ่งเพิ่มมาร้อยเดียวนะครับ
ใช่เพิ่มจากสีเก่า
จากสีเก่าร้อยเดียว แล้วแบบความสวยเนี่ยที่ได้ก็คือ
ใช่ คุ้มคุ้ม
คุ้มจริงๆเกินคุ้มด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ แล้วก็สีเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมขึ้น insert มาให้สีมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเชื่อเลยว่าสีอื่นก็จะสวยเหมือนกัน เพราะว่ามันมีความเป็นแบบ glossy เว้ย
อืม
เออ ตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะ glossy คิดว่ามันก็คงเป็นสีเดียวแบบปกติ
เออ ตอนแรกคิดว่าแบบเหมือนหน้ากล่องใช่ไหมไม่ใช่
เออ แต่แบบพอมานี้คือแบบ โอ้โห เกินคุ้มอ่ะ คือใครจะซื้อไปแต่งโต๊ะนะ ไปวางไว้เฉยๆก็ได้นะ ก็ดูโอ้โห
เออ
ประดับบารมีได้เลยนะ
เกินคุ้มบอกเลย
ใช่ แล้วเรื่องการใช้งาน อ่ะ เรื่องของการใช้งานเนี่ย อ่ะ ปุ่มกงปุ่มกดเนี่ย กดปุ๊บมาปั๊บเลย
มา กูว่ามันนุ่มกว่าว่ะทำไมกูรู้สึกว่ามันมันมันนุ่มกว่า Xbox วะ
อืม ก็ตามความรู้สึกก็คือนุ่มกว่า
อืม ชอบเลย ไม่ขายแล้วอันนี้ บอกเลยอันนี้มันก็ไม่ขายละ
<laughs> อันนี้ถูกใจเลย
ถูกใจยาวๆครับ
อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ delay เนี่ย เราไม่ได้ test นะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น เราไม่ได้มี wireless เนาะ นะครับก็
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ถ้าใครที่จะใช้ wireless แต่ผมคิดว่า พี เอส ห้า ก็ทำมา โอ้ PlayStation ก็ทำมาตั้งกี่รุ่นกี่รุ่นนะเรื่อง delay น่าจะไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ตอนนี้เราก็ซื้อมาต่อสาย ใครที่จะซื้อมาต่อสายนะครับ ใครที่ยังไม่รู้เหมือนผมนะ อ่ะ ผมอาจจะเป็นเด็กหลังเขาอะ <laughs> ที่คนเดียวที่เพิ่งอาจจะรู้ว่าเออจอย พี เอส ห้า มาเล่นกับคอมได้นะนะครับ ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วนะครับ แล้วก็ใช้งานกับคอมได้ดีเลยทีเดียว อย่างที่ผมบอกสายนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อแพงขนาดนี้ก็ได้ เป็นสาย ยู เอส บี ซี แบบปกติทั่วไปก็ได้ แล้วก็สีมีให้เลือกเยอะมาก ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับผมแล้วเนี่ย ใครที่ชอบเล่นเกมคอนโซลบน พี ซี นะ ผมแนะนำเลยว่า โอ้โห จอย พี เอส ห้า ตัวนี้ดี หรือในอนาคตคุณอาจจะแบบอยากจะงอก พี เอส ห้า ขึ้นมา ไอตัวนี้มันก็เอาไปใช้ได้เลย แล้วก็โอ้โห มันมีของ accessory ของแต่งเยอะมาก ให้คุณไปแต่งได้เยอะแยะโมโมได้เลยอะนะครับ ก็ลองไปดูว่าตัวเองชอบแบบไหนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้การสำหรับการรีวิวในวันนี้นะฮะ ใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฮะ ฝากร้านด้วยนะครับ dot live นะครับ สาขา Terminal Twenty One โคราชนะครับผมก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะฮะ ก็เอาไว้ได้เพียงเท่านี้ครับ ใครชอบกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันเจอใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ